การจับกุมผู้ต้องหาในการค้ามนุษย์เด็กเป็นเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความสั่นสะเทือนในสังคมในเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่น การดำเนินการโดยกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ ปคม ได้ทำการจับกุมผู้เกี่ยวข้องจำนวนหลายราย ซึ่งมีความเกลียดชัง เพราะเป็นเด็กที่ต้องกลายเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์เด็กอย่างไม่เป็นระบบ การจับกุมครั้งนี้ได้มีการกำจัดผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ห้า ราย โดยรวมถึงผู้ซื้อบริการและผู้ประกอบการที่เป็นตัวกลางในการซื้อขายเด็ก เพื่อการใช้บริการทางเพศ ซึ่งความรู้สึกของสังคมต่อเหตุการณ์นี้เต็มไปด้วยความโกรธและความกดดันที่จะให้ความยุติธรรมแก่ผู้กระทำและให้ความช่วยเหลือแก่เด็กผู้เสียหาย นอกจากนี้ยังมีการพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับบุคลากร ในสถานศึกษา ซึ่งเป็นเหตุให้เพิ่มความกังวลและความไม่พอใจ ในระบบการศึกษาทำให้เกิดความต้องการให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อผู้กระทำที่เป็นสมาชิกในสถานศึกษา นอกจากนี้มูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กเสียหายได้เข้ามาช่วยเหลืออย่างมีประสิทธิภาพ โดยให้การช่วยเหลือที่เหมาะสม และความเข้าใจและพร้อมที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการให้ความยุติธรรมแก่เด็ก การค้ามนุษย์เด็กเป็นปัญหาที่รุนแรงและเกิดขึ้นอย่างไม่ถูกกฎหมายสำหรับผู้กระทำควรได้รับการลงโทษตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อให้เป็นการเตือนภัยและป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิดทางเพศต่อเด็กอีกต่อไป นอกจากนี้การค้ามนุษย์เด็กยังเป็นปัญหาที่ของโลกทั้งหมด และการต่อสู้กับปัญหานี้ต้องมีการร่วมมือระหว่างรัฐบาลและองค์กรชุมชนทั้งหมด เพื่อให้สามารถป้องกันและกำจัดปัญหานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ